สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับพ่อแม่คูก้าพาแซบครับผม วันนี้ อยู่ที่ตลาดสุขสวัสดิ์บางบอนครับ วันนี้พามาเดินตลาดเย็น วันอาทิตย์ครับ ตลาดสุขสวัสดิ์ บางบอน สามแยกบางบอน สินค้ามากมายรอจำหน่ายครับเสื้อผ้าของกินเยอะแยะครับ ตลาดเนี่ย ด้านนอกนี่จะขายทุกวันอาทิตย์ครับ ปกติก็จะเป็นลานจอดรถ แต่นี่เขาเปิดเป็นคล้ายๆกับ คลองถมประมาณนี้แหละครับ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ มี เสื้อผ้าและของกิน เยอะแยะเลยครับ เดินเลือกซื้อตาม อัธยาศัยได้เลย ว่ากันไป ตอนนี้ก็มาเดินชม เสื้อผ้ากันครับ กางเกงก็มีแต่ สวยๆงามๆแม่ค้าก็หลายครับ ทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้า เยอะแยะครับ เข้ามาชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซบครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปครับ ถึงสีบดีปานใดก็ ฝากพี่น้อง เชียร์สักนิดก็ยังดีครับ เดินชมกันไปเรื่อยๆครับ กางเกงก็ สวยงามมากครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ ก็ บ่ถือว่าแพงครับ ของใส่ของสอยโทรศัพท์ อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์ ก็มีเยอะแยะครับ ตอนนี้ก็มีของกินครับ พิซซ่าแน่ลูกชิ้นแน่ ไส้กรอกก็ว่ากันไปครับ ตัวนี้เป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ราคาบ่แพงครับ น้ำวุ้นใบเตย สดชื่นครับ เดินมาเรื่อยๆ มีต้มเปื่อยก็มีครับ ต้มขม ชูชิ เลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ราคา5 บาท10 บาทครับ ผู้ใดมักเนื้อก็ร้านนี้ครับ ปลานิลทอดก็มี หมูย่างน้ำตก ปลานิลเผาครับ ตัวใหญ่ๆ ผักของลาวครับ อีสานบ้านเฮา มีครับ นี่ถั่วปีครับพี่น้อง หวายก็ยังมีเลยพี่น้อง หน่อไม้ไล่ ของกินอีสานบ้านเฮาครับ เห็ดขมมีเยอะแยะครับ ผักต้มผักลวก น้ำพริก มีทุกอย่างครับ ให้เลือกซื้อเลือกหา เดินชมไปเรื่อยๆ ครับ มะพร้าวน้ำหอม และนี่ก็เป็ดพะโล้ นี่ครับ สุดยอดเลย น่ากินมากเลยครับ เป็นตาแซ่บขนาดนี้ มีกุ้งพร้อม ยำครับ ยำ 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 ยำหอยแครง ยำหอยนางรม ไม้ละ 10 บาทเนาะ ลูกชิ้นก็มีครับ ลูกชิ้นระเบิด อันนี้ไข่ปลาหมึกครับพี่น้อง น่ากินมากครับ แล้วก็ขนมปังครับ ปลาส้มก็มีครับพี่น้อง ห่อหมกใบตอง ไก่บ้านครับ ไก่เหนียว ตัวละ 100 ตัวละ 120 ตัวนี้ไก่ใต้น้ำครับ พร้อมรับประทาน หอยนาครับ น่ากินมากครับ กล่องละ 40 บาท หอยนา ข้าวจี่ก็มีเด้อพี่น้อง แฮมเบอร์เกอร์ ของกินหลายครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ทุกวันอาทิตย์ด้านนอกนะครับ นี่ครับ แกงส้มไข่ปลา
เป็นงูสวัดเนี่ยนะคะ ลองเข้ามาถูเท้าได้เลยนะคะ ประเภทสะบักแขนจมยกแขนไม่ขึ้น เอามือไขว้หลังไม่ได้เนี่ย มาถูเท้า
ส่วนมากคนก็จะมาเดิน
แล้วอย่าบีบอย่านวด
ทุกวันอาทิตย์แล้วครับ ตอนเย็นวันอาทิตย์
สุดท้ายน้องสุดท้ายแล้ว
เพราะว่า
เดินเข้ามาเลยนะคะ
ของกินมันจะหลายครับ
พ่อค้ามานะคะ ลองเข้ามาทดลอง
นี่แกงเห็ดก็มีครับ
ไม่ได้ว่านะคะ อันนี้
ปลาสวยงาม อยากได้ไปเลี้ยงมาเอาเด้อพี่น้อง กุ้งดอง หมึกย่าง คอหมูย่างก็มี บอกบ่ครบครับ ไปตามภาพเลยครับ สินค้าหลายโพด ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้เห็นคลิปนี้ก็ แวะเข้ามา เยี่ยมเข้ามาชม มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ เสื้อผ้าก็ราคาบ่แพงครับ นี่เป็นโซนด้านนอกครับ ต่อไปเข้าโซนด้านในครับ ตอนนี้เสื้อผ้าเด่นมากครับ เดินมานี่สะดุดตาเลยครับพี่น้อง สีฉูดฉาดดีขนาด ตัวนี้ก็เป็นเครื่องประดับของผู้หญิงครับ สร้อยแหวนเงินทอง เสื้อผ้าก็ ราคาบ่ถึง 100 ก็มีครับ 59 บาท 99 บาทประมาณนี้ 120 ก็มีครับ ตามเกรดแหละครับ เครื่องสำอาง ถือว่าครบ มีทุกอย่างก็ว่าได้ครับ อยู่ในตลาดตรงนี้ ตลาดใหญ่ครับ กว้างขวางดีครับ นี่ครับ กระเป๋าก็มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ สำหรับผู้หญิง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเข็มขัดครับ เส้นละ 100 ครับ มีผ้าห่ม ผ้านวม เสื้อผ้า ราคากันเอง ตรงนี้ก็เป็นน้ำหอมครับ ตอนนี้อยู่ด้านในโดมก็ว่าได้ครับ ที่มันเป็นตลาดหลักของเขา ตรงนี้มีเสื้อผ้า รองเท้าครับ รองเท้านี่มีแต่คู่สวยๆ เลย หัวเหล็กก็มี ผ้าใบ รองเท้าแตะ เลือกซื้อเลือกหาได้ตามสบายเลยครับ พื้นที่กว้างขวางในการเดิน กางเกงก็มีแต่ตัวใหม่ๆ สวยๆ ครับ มีแต่คู่เด่นๆ เลย คู่งามๆ ทั้งนั้นเลย ชมกันไปเรื่อยๆ ครับ สวยงามมากครับ แล้วก็แต่ละร้านนี่ก็จะมีที่สแกนให้พร้อมครับ สำหรับคนที่บ่ได้พกตังค์มาครับ ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งครับ ส่วนโซนนี้ก็จะมีพวกอาหารสด แล้วก็ผลไม้ครับ อยู่โซนฝั่งนี้ หรือว่าอยู่ด้านหน้าทางเข้าก็ว่าได้ครับ ส่วนมากจะเป็นผักกับผลไม้ครับ ช่วงแรกนะไปเดินอยู่รอบนอกมา เดินโซนนอก แล้วกลับเข้ามาข้างใน ดูเสื้อผ้าครับ แล้วก็เข้ามาชมพวกผักครับ อย่าเพิ่งตาลายเด้อพี่น้อง บางเทื่อคนหลายก็เบียดเบียนกัน เบียดสีกันแหน่นิดหน่อย ชมให้มันจบครับ ผักก็มีแต่ผักสดๆครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาว มีครบทุกอย่าง สำหรับผู้ใดมักเฮ็ดกับข้าวครับ ผักสดๆมาแล้วจ้า ผักขะแยงก็ยังมีพี่น้อง เดี๋ยวมาเดินชมโซนผลไม้กันต่อครับ นี่ทั้งแตงโม ผลไม้ดองก็มี ทุเรียนครับ ของโปรดหลายๆคน แอปเปิ้ล ลำไย ส้ม องุ่น โอ้ มีเพียบครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละครับ ภายในตลาด ชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับ
จากร้านเนาะ